วันนี้เราอยู่กับสี่ผู้เล่นเลยครับเพราะวันนี้เราจะเล่นกับ Mimic เพราะ Mimic เขามีการอัปเดต episode ใหม่นะทุกคนคนที่กรี๊ดเยอะที่สุดจะมีบทลงโทษท้าย อี พี นะทุกคน
เขาให้หากุญแจแล้วก็หาผีเสื้ออีก
หา หากุญแจกับผีเสื้อ
นี่ไงศูนย์นั้นสิบสามต้องหาผีเสื้อได้สิบสามอันทุกคนเขาให้หาผีเสื้อหมดสิบสามตัวฮะไปตอนนี้อยู่กันสามคนนะฮะไอแชมป์ตายไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เราได้ห้าแล้วทุกคน
แล้ว เอาเหรอ
เฮ้ยเจอกุญแจอีกอันหนึ่ง
เฮ้ย
แม่มันเดินไกลมาก
เฮ้ยเจอผีเสื้อด้วย
เออเก็บเลยโอเคหกอันแล้วทุกคนอีกไม่
หกอันแล้ว
มันทำไมหาไม่เจอเลยอ่ะ
กี่อันเราจะได้ออกไปแล้ว
เออหาไม่เจอเลยพี่
พวกเรากากไงเฮ้ยอย่าเพิ่งออกไปนะ
อุ้ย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 ไกลมากเลย
เก็บเก็บกุญแจสองไว้นะเก็บกุญแจสองไว้นะ
โอ้ยพื้นสั่น
ผมจะไม่กรี๊ดละ จริงจังกับเกมดีกว่า อุ้ยมันใกล้มากเลยอะมีเสียงด้วยอะ
ทุกคนถ้าได้ยินเสียงเราวิ่งพร้อมพี่ไปนะ
ไปไหนวิ่งไปไหนก่อน
เราตามมามากดชิปวิ่งนะเฮ้ยอย่าเพิ่งถอยเอาไปถอยไปครับที่ถอยออกมา
อุ้ยพี่พี่อยู่หน้าหน้าเลย
ถอยออกมาอย่าเข้าไปใกล้เออ
ถอยไม่เป็น
พี่หายไปแล้วพี่
ติดโต อ่ะ
มาตามนะหนึ่ง โอเคตาม
อุ้ยมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้ว
เฮ้ยออกไปเขาอย่าเพิ่งออกมา
มันมาแล้วมันวิ่งตามผมอยู่
ไอแชมป์ไอเวนวิ่งมาทางเนี้ย เอาไปเอามาแล้วไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งตามกันมาเร็วๆเออมาห้องนี้ก่อน โอเคมาไปต่อ
เอา
สองสาม
เอาแล้วแล้วโบทตี้หายอ่ะ
อยู่นี่อยู่ที่เดิมพี่
โอเคเร็วๆตามมาดิ
พี่ตามมาอยู่ใช่ปะ
เดินมาอีกแล้ว
ตามมาอยู่พี่
ไหนวะ
ผิดทางผิดทางออกไปออกไป
อ้าว
ตามมาตามมา เฮ้ยเจอไอ้แชมป์แล้วมามา มารวมๆกันตรงนี้เร็ว
หาห้องไม่เจอ
เฮ้ยเข้ามาหลบก่อนนี่เสียงนี่เสียงหลบมาหลบมาขึ้นมา
เกือบ
กูเกือบแล้วทุกคนครับมันเสียวมาก
ไม่เห็นตัวผีเลยพี่
อีกหกตัวมันไปอยู่ตรงไหนหมด
ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ เดินผ่านหน้าห้องไปเมื่อกี้พี่เห็นบันไดชั้นบนขึ้นไปชั้นบนกันไหมแชมป์
มันต้องเก็บข้างล่างหมดก่อนหรือเปล่า
ไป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 ต้องไป
ไม่ข้างล่างหมดแล้วแหละพี่ว่าไปชั้นบนตามตามมาวิ่งวิ่งวิ่งกันมาเร็วๆวิ่งตามมานะอย่าหลุดเข้าห้องนี้ก่อนมีไหมห้องนี้
มีกุญแจสอง
กุญแจสอนพี่เก็บแล้วอ่ะใครไม่เก็บกุญแจมากด E ตรงนี้
ไหนไหนไหนอีอีอีอ่าโอเค
เอามาไปขึ้นข้างบนเลยข้างบนเลยพี่อยู่ข้างบนพี่ว่าอยู่ข้างบน ไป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 
ผีหรือเปล่าอยู่ข้างบน
อุ้ยเดียวเดียวอย่าทิ้งผม
ห้องไหนวะ
<laughs> โบตี้
โอ้ยอย่าทิ้งผม
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
ไปไหนแล้ววะ
ไปเข้าเข้าเข้าก่อนเข้าก่อน เข้าก่อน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 
ไม่อันนี้มันไม่ได้กรี๊ดแบบตกใจนี่มันเป็นกรี๊ดแบบว่าวิ่งหนี
มาทุกคนครับเดี๋ยวไปชั้นสองกัน
เฮ้ยมีห้องน้ำด้วยวะ
ไปพานุไปทางไหนอะ
ตามมาตามมา
ไหนพานุวะ
นี่นี่เจอบันไดแล้วเร็วๆนี่นี่ขึ้นไปเลย
ไหนบันไดวะ ขึ้นไปเลยไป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 
เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะ
ไอ้ยมันมืดมากเลยอะ
บันไดบันไดเป็นยังไงเจอผีเสื้อนี่มา
นั่นไงผีเสื้อ
ไหนวะ
เก็บเดี๋ยวพิมพ์นี่นี่นี่กด E
นี่เหรอ เฮ้ยเก็บแล้ว
แล้วเข้ามาในห้องนี้หลบมาเข้าห้องนี้
นี่ไงผีเสื้อ
ไหนห้องอะ
หลบเข้ามาในห้องนี้
อ๋อ
โอเค
ตื่นเต้นกว่าเจอผีก็เดินไม่เดินไม่เป็นเนี่ยแหละ
เก็บแล้วพี่พี่เก็บผีเสื้อแล้ว
โอเคแปดตัวแล้วเมื่อกี้เก็บมาใช่ไหม
เก็บแล้วครับ
เก็บแล้ว
โอเคครับอีกไม่กี่ตัวจะผ่านแล้วเว้ยทุกคนแม้ฉันอยู่ชั้นบนจริงด้วยรีบขึ้นมาชั้นบน
โอ้อะไรผีอะไรเนี่ยโอ้
แชมป์อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่เพราะผมตายแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ดีนะไม่ตกใจเห็นมันก่อน
จริงเหรอ
<laughs>
ปึ๊บเอาไว้
นี่
บอกเลย
ผมอยากคึบได้ปะ
มาทุกคนพร้อมยัง มามาหน้าประตู
เออ
พี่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 ไปเลยพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวให้มันไปก่อน
ไปยัง
ยังพี่
บอสไปเลยบอส
ไม่เอามันอยู่หน้าเนี่ย
เฮ้ยมันมันหัวเราะมันหัวเราะ
เป็นยังไงเดินผ่านเห็นป่ะ
เห็นมันหัวเราะ
โอเคไปแล้ว
ไปข้างบนกันแล้วเหรอเก็บกุญแจไปไปหมดยัง
มาตามมาตามมาเฮ้ยเข้าไปก่อน เฮ้ยเกือบเกือบเอ้ยเกือบเว้ยเกือบหน้าประตูเอากูกรี๊ดเหรอเฮ้ยเข้าไปก่อนโอ้ยแค่เกือบเกือบเว้ยเฉย
ใช่
ไปดิไปดิ
มาแล้ว
ไหนวะไปทางไหนไหนอยู่ไหนกัน
ออกมาครับทีม
เว้ยเย้ยเย้ยเย้ย
อะไร
พี่เอ๋มา
อะไร
พี่ถือไฟฉายเหรอเชื่อน้องไปถือไฟ
ไหนไฟฉายอ่ะ
กด F กด F
โอ้
แล้วมันปิดไปตอนไหนอ่ะ
ถ้ากด F ปิดไปว่ากดปิดอีกที
โอ้ ย
ไม่รู้ไปกดถูกตอนไหนอ่ะ
พี่อย่าหาใส่นะชุดเนี้ย
เขาก็ว่ามืดจัง
ชุดมืดมาก
ใช่ ชุดพี่ทีมอะน่าตกใจ
เอาไงดีวะตอนนี้อยู่หน้าห้องเราเลยว่ะแชมป์
เขาไปเลยไหมเขาไปเลยไหม
ผมยังไม่ขึ้นไปข้างบนเลย
เออครับทีมล่อไปเลย
เขาไปแล้วนะไปไหนก็ได้นะ
โอเคแยกกันไป หาเลยหากันแยกกันหาเลย
เอ้าลงล่างเฉย อยากขึ้นบน
เฮ้ยเจออีกตัวหนึ่งละ
ผีเหรอ
โอเค
อุ้ยแยกกันแล้วเหรอตอนเนี้ย
โอเคเจอกุญแจเจอกุญแจเจอกุญแจ
เอ้าผีหลอกอ่ะ
กุญแจสามเหรอ
เจอกุญแจสามว่ะตอนนี้เก้าตัว
อันนี้คือตายแล้วใช่ไหม
แยกกันไปเลยโบ๊ทช่วยกันหา
หาอยู่พี่ไม่มีเลยห้องนี้
ชั้นบนชั้นบน
อีผีนางตัวดีฆ่าเขา ตัวเดียวกันเลย
ตัวนะผมตายนะ
ต้องต้องไปเก็บกุญแจข้างล่างใหม่ปะเนี่ยมีใครถือกุญแจอยู่ปะ
กุญแจหายหมดเลยครับเมื่อกี้
อ้าวหายว่ะไหนบอกมันเก็บ
เมื่อกี้ผมเก็บกุญแจได้หายหมดเลย
เพราะอะไรอ่ะเพราะผีหลอก
กุญแจสามอยู่ชั้นบนทุกคนอยู่ชั้นสอง
โอ้จำไม่ได้แล้วว่ากุญแจอยู่ไหนบ้าง
ตอนนี้กุญแจสองพี่เปิดแล้วตอนนี้หากุญแจสามอย่างเดียวทุกคน
กุญแจหนึ่ง
มีใครใช้กุญแจหนึ่งยัง
เออยังพี่
เฮ้ยเจอผี
เห็นปะ
ได้กุญแจสองอย่างเดียว
แล้วกุญแจหนึ่งอยู่ข้างล่าง
เออพี่มารับน้องหน่อย
กุญแจหนึ่งอยู่ห้องไหน อยู่ไหนวะโบ๊ท
อยู่ชั้นสอง
โบอสไปเลยอย่ากลัวหา
โบ๊ทขึ้นทางไหนอ่ะ
อยู่ห้องไหนไม่รู้เนี่ย
อ้าวเจอพานุอ่ะ
เอาครับทีมหลุดมาชั้นชั้นแรกกันไปเนี่ย
ตายไงโบ๊ทไม่กล้าออกจากห้อง
โอ้โห
ไอ้โบ๊ทไอ้เวน
ผ่านหน้าไปเลยอ่ะ อะไรอ่ะไปไหนก็ไปไป
เฮ้ยทีมเข้าห้องก่อน มันมาแล้วเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน
โอ้ผ่านหน้าไปเลยแม่
เข้าห้องดิเออ
ชนประตูไง
ไปยังวะ
ทุกคนชิบหายแล้ว
อุ้ย
หากุญแจหนึ่งนะผมได้กุญแจสอง
อะไรอ่ะ
กุญแจหนึ่งชั้นล่างดิต้องเอากุญแจหนึ่งด้วยเหรอ
เมื่อกี้มันซูมอ่ะแม่
อุ้ยมันผ่านหน้าบ้านผมไป
โบ๊ทมือสั่นยันในเกม
สรุปต้องเอากุญแจหนึ่งไหมเนี่ย
มือพี่ก็สั่นในเกม
เอาเอาพี่
โอเคงั้นงั้นพี่กับทีมจะหากุญแจหนึ่งแล้วขึ้นไปชั้นสอง
พี่ผมอยู่โรมสองศูนย์เจ็ดสเปนิช มาแล้ว
<laughs> ไปทางไหนก่อนสองศูนย์เจ็ดสเปนิชเนี่ยตอนนี้ยังงงทางขึ้นอยู่เลย
เฮ้ยเจอนี่เจอกูแล้วอันนี้กุญแจอะไรวะเนี่ยเอ๊ะเจอกุญแจหนึ่งครับที่มา
ผมเก็บกุญแจสองแล้ว
ครับทีมเก็บหน่อยเพราะว่าเผื่อเขาตายจะได้ขึ้นไปช่วยแชมป์ได้กดยังเก็บแล้วเนาะ
เก็บแล้ว เก็บละ เก็บแล้วแล้วมันอยู่แล้ว
กดจีกดจี
ไม่คือเมื่อกี้มันเดินผ่านไปแล้วพี่แล้วผมจะเลี้ยวขวาเลยแม่งวิ่งกลับมาก็เลยถอยก่อน
ไอ้บอสไม่เล่นเลยอยู่นิ่งๆอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เอาหนูเก็บเสร็จแล้ว
มึงออกไปเลย
เอ้ยอย่าเฮ้ยอย่านะ
ครับทีมใจเย็นออกเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเดี๋ยวตาย
อ่ะ
ขึ้นไปข้างบนต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว
หาทางขึ้นก็เจอ
ว่าอยู่ชั้นล่างข้างบนอ่ะ
ชั้นบนจ้า
ไปไป
ไม่ตายแต่ก็ไม่ไปไหน
ไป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 
ไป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 ตามตามมาตามมา
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นไปไหนแล้ว
ไปทับทิมตามมาอย่าหลุดนะกดชิปเป็นจังหวะกดชิปเป็นจังหวะเข้าห้องนี้ก่อน
อ้าว ไปไหนวะ ผีมันมีกี่ตัววะ
ไอ้ วิ่งลงมาแล้วเจอเลย
ไอ้บอสมือสั่นแล้วคอมพี่สั่นไปด้วย เอาอยู่ไหนอะ
แม่งวิ่งลงมาจะหาพวกพี่โอ้โหเอ้ย
จะลงมาทำไม
ไม่แบบว่าเอ้ยมาหาเพื่อนจะได้แบบเออมี
ไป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 ทางไหน
ไปไปไปเร็ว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 ทิม
เลี้ยวซ้ายหรือขวา
ในกุญแจหายเลยอ่ะ
ขวาขวาข้างหน้าเลี้ยวขวาเห็นไอ้แชมป์อยู่เอ๊ะ
พี่จางพี่จาง
แชมป์ไปไหนอะ
ผิดทางผิดทางตามมาตามมาทิมอย่าหลุดทางนะเห็นปีกเขาไหมเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ซ้ายซ้าย ทับทิมมาช้ามากอยู่ไหนวะ
นี่
อืมตัวเบลอผมจับแล้ว
ไปไปตามมาตามมาตามพี่ขวัญไป
นี่มาแล้ว
ไปไป
เข้า
ขอ
พักพักก่อนพักก่อน
พักก่อนพักก่อนเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้
<laughs> พักสองนาที
ปล่อยไอ้โบ๊ทปล่อยไอ้โบ๊ทหนีหนีไอ้โบ๊ท
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเฮ้ยอีกสี่ตัวเองนี่
อีกสี่ตัวจะจบแล้ว
ขึ้นขึ้นเร็ว
ไปไปไปครับจิมเร็ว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 
ไปทางไหนวะนี่นี่
ขึ้นบนไง
ขึ้นบนแล้วขวา
เร็วเร็วแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ขึ้นบนแล้วขวา
โอ้ผมโดนแล้วครับทุกคน
เปิดยังเปิดไม่ทัน
ได้
ทับทิมก็เจอผีแต่ไม่กรี๊ด
น่ะ เปิดไม่ทันน่ะ
โอเคพี่กับทับทิมตายแล้วอ่ะแม่งเอ้ย
ไปไล่เปิดเพราะว่า
กด F ขึ้นมาทิมกด F ขึ้นมา
กด F
กุญแจอยู่ที่ผม
กด F
เออถ้าตายนี่เอายังไงดี
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งตายไปหาก่อนตอนนี้
เฮ้ยผีผีผี
ขอยังไงอ่ะ
ใช้กุญแจสามไม่มี
หนีหนีทันไม่หนีทันทับทิมหนีไม่ทันใช่ไหม
ใช่นี่ไม่ทันอ่ะ
ลาก่อนไอ้โบ๊ทอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อเมื่อกี้วิ่งหนีผีพี่
เอ้าทำไมมันหลอก เอ้ามันหลอกสองรอบวะ
โอเค
เฮ้ยได้อีกตัวแล้ว
โอเค
ผมใช้กุญแจสองไปแล้วเหลือกุญแจหนึ่ง
เหลืออีก โอเคถ้างั้นเหลือกุญแจหนึ่งทุกคนหยิบยางกุญแจหนึ่ง
ให้ผมมีผมมีอยู่ผมมีอยู่แต่ไม่รู้ห้องไหน
ขึ้นบนทางไหนวะ
หา
เจอผีเสื้ออีกตัวหนึ่งแล้ว
โอเคเหลือแค่สามตัวครับทุกคน
เจออีกตัวหนึ่งไงตัวนึงอยู่หน้าห้องเมื่อกี้ไม่ได้เก็บผีมาก่อน
งงกับการจำทางอะทุกคน
ไปแล้วห้องไหนวะ มาแล้วเหลา
อยู่หน้าห้องว่ะ
อุ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเหลา
เจอไหมเจอไหม
ผมใช้กุญแจหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
แล้วมีไหม
ไม่มีอะไรเลย เหลือต้องหาห้องที่มีกุญแจสามอะ
มาชั้นสองเปล่า
กุญแจสามอยู่ชั้นบนทุกคนครับขึ้นบนหมดเลยหาทางขึ้นข้างบนให้ได้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
น้อง
มันมาไวมากอะ
อยู่ไหนวะเอ้าหายฮะ
พี่เปิดไฟเหอะ
เอ้าไฟ
กด F กด F
เอ้ามันจะดับทุกรอบมันดับทุกรอบ
<laughs> พี่เปิดไฟเหอะ มืดขนาดนี้เปิดไฟเถอะ
อีกสองตัวนี่อุ้ยใครมา
เฮ้แชมป์
อ๋อพี่ทีมจะปิดไฟแล้วกัน
<laughs> พี่ไม่ได้ปิดมันแค่ตายแล้วไฟหายไปพี่ไม่เคยปิดหรอกเพราะพี่หาปุ่มปิดไม่เจอ
นี่ไงกุญแจสามนี่ไงใครไม่เก็บอ่ะ
พี่เองอ่ะเก็บละ ทำไมทำไมผีไม่เข้าห้องวะ
ครับตอนนี้ผมจะขึ้นชั้นสองไม่ได้เลยมีใครอยู่ชั้นสองบ้าง
เขากับแชมป์
ผมผมผมด้วย
อ๋อยกเว้นคนเดียว
อ่อนวะ
อยู่ทางไหนวะกุญแจสาม
เขาโง่โง่ทางแล้วก็แบบคำคำมาเรื่อยๆ
อุ้ย ใช่หรือเปล่า
ไปไหน
โอ้อยู่
กุญแจสาม
อ่ะ
หน้าห้องผมเลยทุกคน
นี่กุญแจสามเจอแล้วเปิดเข้าไปเจอผีเสื้อสมุทรเจอแล้ว
หลงทาง
เออ
ไหนให้พี่เก็บ
โอเค
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
อีกตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
พี่หาทางขึ้นไม่ได้เลยว่ะ
อุ๊ยอุ๊ยมันมาแล้ว
เอ้ยหรือมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อีกตัวหนึ่งเหรอพี่
ตรงเนี้ยใช่ ไม่ มาแล้ว
โอ้ยผีเกือบมา
ผีเกือบมารู้ได้ไงว่าผีเกือบมา
มันไล่เขาไงเมื่อกี้
อ๋อผีเกือบมา
ถ้าฟังเสียง
ศูนย์แล้วเด้
จริงจังเกมมิ่งเฉยเลย
ใครใครที่ก็เปิดไฟคนสุดท้ายอ่ะ
ใช่
เจอผีว่ะ
เจอผีแต่ไม่กรีดแต่ไม่กรีดผมไม่กรีดครับผมจะสู้มันฮะ
ไม่กรีด
อันเนี้ยเจอผีไม่กรีดเจอผีไม่กรีดเจอผีไม่กรีดกรีด
ตอนนี้
อ๋อลืมเปิดไฟแต่คนอื่นตกใจอีก
อ๋อเจอแล้วเมื่อกี้เห็นไฟอย่างกับทีมแล้วเมื่อกี้รู้แล้วทางขึ้นอยู่ไหน thank you
<laughs> มามา
โอเคขึ้นชั้นสองแล้วครับ มาหาทุกคนอยู่ชั้นสองหมดใช่ไหมช่วยกันหานะอย่ากลัวมาก
หาอะไรอ่ะ
หานกหาผีเสื้ออีกตัวเดียวเองอ่ะ
หาพี่ได้ตัวหนึ่งจะจบเกมแล้ว
โอ้ยใครเนี่ยไม่วิ่งเข้ามาเนี่ย
ใครอ่ะ
นึกว่าผีใหม่ผีมีเทียน
ไอ้บอสไอ้เวน
ใครอ่ะ
นี่นี่ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเมื่อกี้ผีวิ่งทางขวาผมแล้วผมจะออกประตูไปไปเห็นเทียนวิ่งมาฟื้น ยิ่งกว่าผี
ผมว่ามันอยู่ตามทางแน่เลยถ้าตามห้องไม่มี
มาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้ยหลอกเก่ง
ไอ้บอสบันดีบอส
รอมันเดินผ่านก่อนพี่
พานุเขาจำทางขึ้นบนได้แล้วนะ
โอ้โหผ่านหน้าไปแล้วพี่
ทีมจะหาขึ้นได้เหรอ
จำได้แล้ว
ทีมตายแล้ววะ
พี่มันกลับมา
นี่แหละเขาว่าคนจริงเว้ยต้องตายเว้ยโบอส เราอย่ากลัวไม่งั้นแม่งหาไม่จบสักที
พี่วิ่งกลับมาแล้ว
พี่ทิมเราขึ้นไปข้างบนแล้วพี่ทิมไม่เปิดไฟแล้วพี่
เอาอีกแล้วไฟ
กด F กด F ทีมกด F ไว้ตลอด
<laughs> ก็ตายใหม่แล้วก็ลืมเปิด
เฮ้ยทีมรู้ทางขึ้นง่ายแล้วว่ะครับทีมรีบหา
ใช่ใช่ใช่เอ้า
เอาโดนอีกแล้ว
ตายอีกแล้ว <laughs> จ้าแล้วก็ตายมาเรื่อย
โบรีบหาดิอย่าอยู่แต่ในห้อง
ไอ้บอส
หาอยู่
กูอยู่ในห้อง
ผมหาอยู่แป๊บนึง
เหลือตัวเดียวเองเนี่ย
แต่ผีมันเดินไปเดินมาเนี่ย
เหลือตัวเดียว
เดินทำไมนักหนาบินไปแล้วเนาะอยู่ชั้นสองค่ะแม่
ๆบอสอยู่ชั้นไหนอะ
พี่ทีมเปิดไฟพี่ทีมเปิดไฟ
พี่ทิมเปิดไฟโอเค
พูดกับแม่พูดรอก่อนพูดกับผีไปไหนก็ไปไป
พี่ไม่เบรกรอหายใจหน่อย
เจอกุญแจสามอะ
ใครหายใจ
เจอสามเปิดแล้ว
ไปทางซ้ายปะไม่เคยไป
จะเป็นแสงแสงอะ
นี่ใครวะเนี่ยครับทีมเหรอ
พี่ทีม
พามเขาเอง
เหลือตัวเดียวมันอยู่ตรงไหนวะ
นั่นสิ
นั่นไงพี่ทีมเอาไม่ใช่แสงไฟ
อะไรวะ
ผีจะมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อ๋อไฟไฟห้อง
เสียวด้วย
นี่ใครไอ้โบ๊ทเหรอ
เฮ้ยมันผ่านหน้าห้องผมไป
ใช่พี่ พี่มาแล้วว่ะ
ไอ้โบ๊ทออกมาแค่สองก้าวก็กลับเข้าไปแล้วเนี่ยทุกรอบเลย ไอ้โบ๊ทออกไป
เมื่อกี้ผีมันเดินมาก็ต้องเข้ามาไงพี่
มันอยู่ชั้นล่างป้าลองหาชั้นล่างได้ไหม
แยกกันไปหาไหมอันนั้นใครครับทีมเหรอ
คนใช่ปะ ไม่รู้เออลืมเปิดไฟ
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
อุ้ยมีห้องน้ำด้วยมีส้วมด้วย
ผมตายแล้ว
เหนื่อย
มีชักโครกด้วยว่ะ
อีกตัวหนึ่งมันไปอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างล่างเปล่าวะ
เออเนี่ยเขาลองหาข้าง
อยู่ข้างล่างปะ
เออหาข้างล่างนี่พี่ว่าอยู่ข้างล่างว่ะข้างบนเช็คหมดแล้วไม่มี
ล่างดูไป อยู่ในส้วมปะวะ
แน่ใจนะพี่เราเดินทั่วแมปแล้วอะ
แต่ที่แน่โบ๊ทมีประโยชน์สุดแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณครับ
โบ๊ทไม่ออกจากห้องเลยโบ๊ทลูก
ออกมาแล้วพี่อยู่ล็อกเกอร์
<laughs> ออกจากห้องแต่อยู่ล็อกเกอร์
เนี่ยผมล่อผีให้ไงพี่เก่งปะ
รอ เออหาทางออกจากห้องน้ำไม่เจอโบ๊ท
อ้าว
โบ๊ทออกทางไหนห้องน้ำ โบ๊ทช่วยด้วย
พี่ออกมาก่อนออกมาตรงนั้น
พี่อยู่ชั้นล่างว่ะเดี๋ยวพี่ลงไปช่วยทีมหาชั้นล่าง
อยู่นี่ไง
อ๋อเจอแล้ว
เดี๋ยวพี่กับพี่ทีมหาชั้นล่างทุกคนช่วยกันหาชั้นบนหน่อย
โอ้ยกุญแจสาม
ไม่มีประโยชน์โบ๊ทเขาเปิดหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
หาห้องน้ำหญิงมั่ง
ทุกคนช่วยกันเอ่อข้างบนสองข้างล่างเดี๋ยวพี่หากับทับทิม ด่วนเลยด่วน
อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ
มีเขาก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
พี่ผมไม่มีประโยชน์กว่าเชื่อผม
<laughs> เกมนี้โบ๊ทไม่เก่งว่ะเซ็งเลย
เกมผีไม่เก่งเท่าเกมเดียว
เมื่อกี้ทับทิมผ่านไปแป๊บๆว่ะ
เขาอยู่ในห้องน้ำหญิงนะ ถ้าไม่ใช่ในห้องน้ำหญิงแวบๆนั่นคือไม่ใช่เขา นี่เจอไหมเจอเขาไหม
นี่ใครวะเนี่ย
ผมผม
อ๋อไอแชมป์ลงมาแล้วเหรอ
เปล่า
เฮ้ยเจอแล้วผีเสื้อตัวนี้สุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจอที่ไหน
เฮ้ยไอ้บอลมีประโยชน์จบเกม
เจอที่ไหน
เจอที่พื้นเลยพี่พื้นอยู่ตรงใกล้ๆล็อกเกอร์
อ๋อเหรอ
ยังไม่จบนะทุกคนยังมีต่อนะฮะ
ฮะ
อันนี้อะไรวะเนี่ยด่านนี้
เฮ้ยผมมีประโยชน์แล้วเห็นป่ะ
ยอดทางนู้นเดินอันนี้ไปด้วยกันเนาะ
อะไรวะเนี่ย
เออไปด้วยกัน
เพราะอันนี้ทาง
สิบรอบแล้วล่ะ
ทุกคนครับนี่อยู่เมืองอะไรครับเนี่ยดูดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีน้ำเหรอนี่น้ำน้ำอะไรวะนี่อยากเล่นน้ำจัง
เฮ้ยอาจารย์ฮานิรัน
ฮะ
อะไรนะ
อาจารย์สีเลือด
เนี่ยเขาเงยขึ้นดูดิ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะพี่
อาจันทาคืออะไร
ทุกคนไปเดี๋ยวตามตามมาไปขึ้นบันไดกัน
เข้าไปในบ้าน
Follow my lead
เอาไปไหนแล้ววะ
ไอ้โบ๊ทชายคนเดียวใช่ไหม
เฮ้ยรอด้วย
รอไอ้โบ๊ทก่อนแชมป์
มาผมยัง
อันนี้
เอาไปแล้วพี่ไปเลย
ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในเมืองญี่ปุ่นมีน้ำตกเลยทุกคนดูดิ
สวยมาก
ถ้าแบบแมปกว้างแมปกว้างมาก
อยากไปญี่ปุ่นมาก
ทุกคนขึ้นมาเร็วๆเร็วๆไป
เฮ้ยขึ้นไปยังไงวะน่ะ
ทุกคนดูน้ำตกดิ
ไหนไหนไหนวะน้ำตก อะไร
อะไร